สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอนในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 1 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2566 กับการตามหาตัวเลข แนวทางดีๆ เด็ดๆ ดังๆ นะคะมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลข แนวทางค่ะ จากปู่วัดป่าอุดรนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้นะคะบ่ายโมงแล้วตัวเลขของปู่วัดป่าอุดร โค้งสุดท้ายนะคะ ตัวเลขสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพรเจริญพรโอ้ยมื้อนี้ยากหลายเนาะบ่ได้เข้ามาเลยเนาะ
ค่ะ <laughs> ยากกับปู่ยากตั้งแต่ตี
ลงไปยังสิ
4วันนี้ปู่มันธรรมดา
นั่นแล้วงานนั่นนั่นหลายมันก็ยากกันแล้วโอ้มื้อนี้มื้อนั่นกูสายกูก็บ่ว่างคือกันสิใหม่แล้วนี่ก็เลย
<laughs> แม่นอยู่เขาหน่อยโทรไปวันนึงโอ๊ยสายปู่บ่ว่างตูดๆอยู่เขาหน่อยเลยโทรใหม่
สายก็ว่างแต่ก็ว่างยังเข้ากุบขีดอยู่บางบ่ายสองแล้วพวกนี้ก็เลย
จ้ะ ค่ะ
บ่ายสองบ่ายสามอยู่ว่ากันแล้วพวกโอ้ย จะสิว่าไหนกูก็อยากให้เน้นในอยู่แต่ว่าก็ มันคือบ่ฝันล่ะก็ว่าฝันแต่มื้อละบักต้องพุ่นแม่
โอ้ ค่ะปู่
ฝันมื้อนั้นแล้วมื้อไปลักบักต้องแล้วฝันมื้อนั้นจำได้นะ
จ้า
แต่ มันบ่เป็นโตเด้อล่ะบัดเนี้ยแต่ว่าอันเป็นโตมันก็มาบอกกัน มันก็มี258เนี่ยตัวอันเป็นโตเมื่องูเข้ากุฏินะครับ อัน17นี่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
แล้วว่าบัดนี้ที่ฝันมาแล้วบักต้องนี่ก็ตีเอาเป็นปัญหาเอาดิบัดนี้
จ้า
ตัวอันนี่ลงไปล่ะตัว258นี่ จะเป็นยับตัวเก่านำตัวนึงล่ะเด้อ
จ้า
258 259นี่ล่ะตัวนี้นั่นที่สองคู่นั่นล่ะที่ลงมานั่นน่ะ
จ้า
ครับเห็นงูล่ะ ว่าที่หยังล่ะ17นะ
จ้า
แต่ว่าอันเลขบักต้องมันนี่เลขบักต้องนี่ มันฝันแบบจำได้ก็ยังหมดไปละบักม่วงนะงวดนั้นมันเข้าทั้งบนทั้งล่างนะ
จ้า
ไปลักบักต้องมันบักต้องในบักต้องสามหน่วย
จ้า
อย่าว่ามา300เด้อวันนี้ บักต้องสามหน่วยนี่เป็น300ดอกบ่เนาะ
300บ่ค่ะปู่
จังว่าแม่เรามือนั่นก็ฝันมาอ้าวเลขคือออกไปยังซั่นมันมีคนถือแต่ว่าอยู่แม้แต่ว่าบัดมือนั้นมันจำตัวเลขบ่ได้บัดนี้มือใดเป็นตัวน่ะ
จ้า
แต่ว่าบัดมือมันมาย้ำนี่จำได้ว่าไปรับบักต้องทั้งย่านเขาเจ้าเห็นนะ
จ้า
มันสิออก300อยู่ที่เลขเนาะออกให้ออกบ่
เอ้าก็บ่แน่นี่ล่ะค่ะปู่
เอาลงไว้กัน300เนาะ
จ้า
300แล้วก็มันสิมาหาเดี๋ยวมันมาตัวเก่าเดี๋ยวมันออกบนแล้วมาล่างกันเอา30ไว้นำ
จ้าปู่
3003นั่นละไว้นำเฮานั่นก็เลยแต่ว่ากันเป็นเลขสามตัวนั่นก็
จ้า
บักต้องสามหน่วยมันก็สิ มันสิมา
บักต้อง บักต้องมันก็กลมๆเนาะค่ะปู่
นั่นล่ะบักต้องมันกลมๆหัวเดียวมือใส่น้ำ อันเดียวมือใส่น้ำมันจะเป็น530บอก
จ้า
อันนั้นตีอันนี้ตีเอาดิเนี่ยมันบ่ได้เป็นโตนะ
จ้า
บอกแบบนี้เพิ่นตีน้ำเราก็ไปซื้อน้ำรวจเพราะว่ามันจ่อแล้ว บ่แม่น
ค่ะ
สิเที่ยงแล้วทีนี้
ว้ายเที่ยกว่าสิบ่ายแล้วค่ะปู่
นั่นแล้วเอานั่นก็บอกมันเป้าไปนั่นรถใส่รถบักต้องนี่ละไปรับบักต้องนี่ละ
จ้า <laughs> เวลา
ไปรับบักต้องนี่ละเพราะมันหัวนั่นไปรับบักม่วงกับเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
จ้า
อันยามเจ้าเห็นมาสั่นเป้าเอาใส่ถุงมันนั่นต่อยมาจากทั้งเทิงหัวน่ะมันต่อยทั้งเทิงเนาะอันนี้บักต้องวนลงมาแล้วแม่
จ้า จ้า
แล้วมันเลขเขาแล้วเขาว่าบ่สั่งฮะเพราะว่า มันบางคืนสุดท้ายปู่บ่ฝัน
จ้า
แต่ว่าคันลักษณะปู่นี่คันบ่ฝันนี่มันจะมีเจ็ดได้เลย
ค่ะปู่
แต่ว่าตัวนี้ล่ะตัวปู่เอาไว้เนี่ยงูเขากุฏินี่แหละ1771เด้อ
จ้า
อันนี้ละบักต้องนี่คือบ่เป็นตัวดอกแปรไปซื่อๆคือมันเลขเขาระบุ
ค่ะ
อย่างนั้นเลขเขาเราคือในบ่อนได้บักต้องสามหน่วยแต่ว่ามันเจ็บอยู่ทั้งตารางนี่นะบัดนี้บ่ได้ต่อยเพิ่นเพิ่งแม่ไปเจ็บแต่ว่าปานนั้นยังย่านเขาเจ้าเห็นอยู่นะ
จ้า จ้า แต่ว่าได้
บักต้องสามหน่วย
ได้เอาถือมากับโตเล่นมาค่ะบักต้องนี่
ได้เอาบักต้องสามหน่วยก็ยังว่ามือกำเอาตีมือใส่น้ำละมือกะหา สามกับสามแล้วก็บักต้องมันก็เป็นศูนย์ก็ 530ตอนแล้วแต่เขากูก็คือจังมันหันเนี่ยฝันเห็นปลาคู่เราบ้าเขาเนี่ย
จ้า
หันเป็นมาสามผ้าดูไว้มันก็ ปลาคู่กับเก้ามันก็ สามผ้ากับสามแล้วก็309มันก็โอ้ยเจ็บแล้วเนาะ
ค่ะ
มันเป็นมาสองผ้านี่ยังตีเป็น ปลาคู่เป็นเนี่ยเป็นแปดเป็นเจ็ดก็พอถึงจะทุกเป็นเก้าแล้ว
ค่ะ
นี่ละเอาบักต้องนี่ละเอาเมื่อคู่เป็นหาเด้อ
จ้าปู่
บักต้องสามน้อยกับสามแล้วก็เอาศูนย์ไปน้ำหา30
จ้า
แล้วก็อีกตัวหนึ่งกับบักต้อง มันสามน้อยก็มันเป็นศูนย์สามพันกับ300ไว้ด้วย
จ้า
ตัดออกสองตัวกับ3003มาละ
จ้า
อันนี้คือโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
เอาได้เวลาบ่อะไรนั่นบ่
<laughs> บ่ทันได้ได้ค่ะ5 นาทีหนึ่งค่ะปู่
ว่าสิบอกไปล้างหยังตัวเนาะบัดนี้
<laughs> เอา
มันเราบักต้องทั้งย่านเพิ่นเห็นทั้งย่านแต่เป็นบักต้องร้อนทั้งย่านเพิ่นเห็นอยู่ไหมทั้งย่านพระเจ้าเห็นอยู่ไหม
อ่ะ จ้า
ในความฝันวะเนาะในความฝัน
ค่ะ
แต่ว่าฝันจำได้แต่ว่า ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ว่ามักตัวไหนออกตัวนั้นที่แม่นตัวนั้นแล้วแต่บัดมื้อนั้นฝันได้เป็นตัวอ้าวเดี๋ยวว่าอยู่มันเลขจังได้จะบอกไปจังซั่นที่มีคนถือบ่ได้ว่าอยู่
อืม ค่ะ
มันสิมา300อีหลีซะบ่แล้ว
ค่ะแต่500มันก็ยังเคยออกเนาะค่ะปู่
แม่นอันนี้มันบอกต้องเนาะสามหน่วยกับสามหน่วยแล้วก็อันนั้นมันก็เป็น000มันก็สิ มาได้เด้
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้ล่ะไม่ตัวนั่นคิดอยู่อำลำมามันสิบ่มา300บ่บักต้อง3หน่วยนี่ซะเด้ก็เลยบ่เว้ามื้อนั้นน่ะมื้อเขามามื้อนั้นน่ะ
ค่ะ จ้าหมู่บ้าน
ก็เลยเว้าตั้งแต่ว่าไปรับบักต้องซื่อมันก็ออกแล้ว30นะ
ค่ะ
ยังมากับ4 โมงแลงมาเกิดมาออก300นี่นี่ก็โอ้ย มันเขาเจ้าสิซื้อทันบ่ล่ะ
ท่านนะคะบางคนเพิ่นว่าเพิ่นซื้อได้ถึงบ่าย 3 โมงค่ะปู่
แม่นแต่เพิ่นโทรมาหาปู่ก็โดยมากก็พุ่นละบ่าย 3จังได้วางโทรศัพท์พุ่นน่ะ
จ้าปู่
เพราะว่ามันเขาเจ้าอ่อนนี่ถ้านี่ก็ มันใจหลายก็ว่านั่นล่ะว่ามันสิเศร้าแล้วว่ามันสิบ่หลายเลยหลายคือเก่าอยู่โอ้
เอาโลดค่ะปู่เพราะว่างวดนั้นที่ปู่ฝันว่าปู่ตบยุงหั่นมันก็ออกเด้ปู่แปลให้แต่ว่าปู่บ่จับออกเป็นโตให้แต่ว่าปู่ก็
บ่เอา ว่านั่นว่าบ่เอาเขาทั้งบนทั้งล่างพุ่นละ
นั่นแล้วค่ะ
ว่านั่นกันฝันเห็นเจ้าอาวาสนำเนาะ
แม่นค่ะเพราะว่าถ้า
ฝันเห็นเจ้าอาวาสมันมีแต่แค่ออกกัน519ก็ยังแบบว่าอยู่มันก็ออก19เลยนี่ล่ะหัวนั่นก็เลย
แม่นค่ะ
แล้วก็ตบยุงใส่หัวนี่ก็ มือก็หาหัวก็หัวก็ไหลเลือดแดงยังคือมันก็ ไหลเต็มมือมันก็ ที่มองแรงมากก็ โอ้ขาเต็มๆแล้วผู้มันวันนั้นผู้มันเด่น64เนาะ
จ้าปู่
ผู้ว่ามันให้เม็ดเดียวแล้วนะอันขอคุ้มปู่อยู่วัดนี่นะเพิ่นก็ว่าอยู่จะซื้อหลายเพิ่นก็ว่าอยู่บัดเลขออกมาแล้วโอ้ยปู่ก็เน้น64เม็ดเดียวเพิ่น
เพราะว่า
ถ้าเป็นเอาตบยุงใส่หัวนำกัน ว้ายเรียกเป็นขันบ่เนาะอันตบยุงตัวบ่ทอหินใหญ่กว่าหินน้อยเดียวเนาะ
ค่ะเพราะว่า FC เพิ่นก็ ถ้าฟังความฝันของปู่นี่ล่ะ จ้าเพิ่นว่าปู่ฝันจังใดก็เว้าสู่ฟังเลยเพราะว่า เพิ่นว่าปู่ฝันคิวน่ะนะค่ะปู่ จ้า
แต่ว่าอันเป็นตัวก็จะเริ่มบอกเพิ่นแล้วอันเป็นตัว537นะกายเพิ่นย้ำอยู่เด้อ
537นะคะปู่
537กับ937เด้มันสิไปเป็นคู่นั่นแต่ว่า ก็บ่คักใจแบบย่านคือกับบักต้องดอก
ค่ะ
แต่ว่าเราบักต้องนี่รู้สึกว่าจำได้แล้วก็ย่านพร้อมนั่นแหละลัทธิแบบที่ว่า มันจะแบบเกี่ยวกันแบบที่ว่าผู้ คิดตัวใดมันสิแม่นตัวนั้นมาไปหา เจ้าวัดมื้อเช้านี่เพิ่นว่าคันเจ้าของมักตัวใดแล้วแม่นตัวนั้นโลดว่าซั่นบ่ต้องเชื่อผู้อื่นนะ
จ้าแม่นแม่นอยู่ค่ะ537กับอิหยังนะคะปู่มื้อหนึ่ง
นั่นล่ะ มันมี537กับ937บ่
ค่ะ
แล้วก็เขาก็ตัดเห็นแล้วเอา97นำ
ค่ะ
เอา97 79นำ เพราะว่ามันเป็นผู้ทักนะเพียมันนั่น
537 937
ว่ามันก็ออกด้วยมากมันเคยมาตัวนี้นะ
จ้า
แต่ว่าบางคนมันเป็นตัวทางหาเทียบ่นั่นคือฮอดกัน เพิ่นให้งวดนั้นนี่หยังเนาะ อีหยังล่ะ 237 นี่ 732 งวดนั้นก็เป็นปูทางจังซี่แหละ แต่เฮาก็ตัดเด่นเอาว่า เอา 97 79 นำนะ
จ้าปู่ จ้า เอาครบพอดีปู่ค่ะ ครบเวลาแล้วค่ะ
เอา จะไปลงให้เอฟซีเพิ่นเห็นให้ มีโชคมีหมาน 4 โมงแลงกันได้เฮนำปู่เด้อ 300 เด้อ
จ้าปู่
300 เนี่ย เลขสัญจรมันสิมาตัวนี้ล่ะ
จ้า
เอา เจริญพร มีโชคมีหมานสู่ผู้ทุกคนเด้ ปลดหนี้ปลดสินสู่ผู้ทุกคนเด้อ
จ้าปู่
ต้องเอฟซีเอฟมินนั่นล่ะ เอา ให้โชคหมาน
จ้าปู่ กราบนมัสการค่ะ สาธุค่ะ
เจริญพร
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แนวทางตัวเลขจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ ตัวเลขนะคะ มี 258 นะคะ 258 530 300 537 นะคะ 30 03 937 แล้วก็ 97 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกตัวนะคะเด้อ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ วันนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคน โชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยๆ เฮงเฮงปังปังค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐี ไปนำกันสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้นะคะ จากปู่วัดป่าอุดรค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ